หวัดดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันมื้อนี้ โอ้ยมาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันจ้ามื้อนี้มีหยังวะติ โอ้ยตำบักหุ่งแซ่บแซ่บมื้อนี้พี่น้อง ตำบักหุ่งใส่อีปู เนี่ย อืม อันนี้นะ ปลาแซลมอน ไอ หนังติดเนื้อน้อยๆเอามาทอดกรอบพี่น้องเนี่ยแซ่บแซ่บเลยนี่นี่หนังมัน หนังปลาแซลมอนทอดกรอบแซ่บ มากินเพื่อหยังตี สลอง สลองสองร้อยซับ <laughs> บ่แม่นซับซับสิหลายเด้พี่น้อง สองร้อยข่อยก็ว่าหลายแล้วล่ะ มาเด้อจ้ามารวมสลองดีใจน้ำข่อยมากินน้ำข่อยเด้อ มากินน้ำกันเด้อจ้า ข้าวเช้าน้ำกันแซ่บๆ แซ่บๆอืมปลาแซลมอนทอดกรอบ แซ่บ แซ่บ พอเคยกินเฉลบ แซ่บด้วยเลย อืม เขาไม่เคยกินแต่ฉันจะแซ่บ ในคลิปเป็นกิน เขาก็เลยคิดอยากเนาะ โตมัน ซื้อบ่ไหวดอกพี่น้องมันแพง เป็นเนื้อมันอ่ะ แพงไหม ให้เบิ่งมันเหรอ บ่กล้าซื้อไหม ไปว่า ซื้อแบบนี้มากินกับแซ่บคือกัน อันหนังติดอันเนื้อน้อยๆ แซ่บได้พี่น้องกรอบพร้อม บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งตอนเฮ็ดยุ่ง ยุ่งยาก ฟ้าวให้มันแล้วนะพี่น้อง มะเขือพวง หมากกระเจี๊ยบ แซ่บ หอมอีกระปู หอมอีกระปูดอง แซ่บ หนังกรอบๆ อืม แซ่บพี่น้องของเขาก็เคยกินเท่าแรก อืม ถ้าพ่อแม่เขาเห็นเขาเจ้ากินเด้อ มันแซ่บ ตะกี้อันข้อยเคยกินแต่ทอดปลาสวาย บัดเนี่ย ข่อยลองซื้อมากินเบิ่ง ข่อยไปอันนั้นข่อยได้ได้กิน ข่อยไปส่งลูกอัน ไปมหาลัย อืม บัดนี้ น้าเพิ่นได้พาไปย่างอัน เข้าไปย่างอีหยังนอก โซนของอันญี่ปุ่นนั่นล่ะ เจ้าของมันเป็นคนกรุงเทพ ก็เลยเอิ้นบ่ถือคือจักมันเอิ้นหยัง เพิ่นพาไปย่าง ข้าวหนึ่ง พาไปซื้ออันนี้ล่ะจ้ะ เพิ่นเฮ็ดแบบเป็นแพ็ค อันนี้มันจะบ่แพงเนาะอันนี้น่ะ เป็นแพ็ค แพ็คกันหนึ่งกิโล มันก็บ่แพงกับพ่อซื้อได้ข้อยก็เลยซื้อมา ห้าหกแพ็คนี่ล่ะ เนี่ย อืม สิมีเสียงเด็กหน่อยเขามาเด้อพี่น้อง อัน เด็กหน่อยอัน อันข้างบ้านนี่แหละจากพี่หมู่พวกกันฮะ ข้างบ้าน เด็กหน่อย เปลี่ยนกันนะถ้ามีเสียงเขามานะพี่น้องเนาะ แซ่บ เขาก็เคยได้กิน ตะกี้ว่า ทอดท้องปลาอันสบายแซ่บเนาะพี่น้อง ปลาแซลมอนแซ่บกว่าอีกอืม เรียกว่า ที่เรียกว่า จะไม่ให้แดดเดียว ก็เลยคิดว่า มันอยากกินแห้งเนาะ บ่แดดเดียวดอก ซุปแป้งทอดดีกว่า ก็เลยซุปแป้งทอดจ้ะ ตำบักหุ่งกับแซ่บ เยอะๆแซ่บ หืม บ่ฮู้ว่าสิกินตอนใดพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ มีแต่ตอนงามๆ เพิ่นก็บ่รู้ดอกหน้าแล้วว่าอัน เอาแม่ดวงแล้วว่านี่ล่ะมันแซ่บแล้วว่า เราเลือกให้ เจ้าของก็เลือกบ่เป็นเนาะ ไปหยิบเอาแต่หนังเจ้าของเฮ็ดเอาบ่เป็นเนาะ เขาเลือกเป็นเลยไปเอาจังซี่มาให้ มันบ่ได้เป็นชิ้นจังซี่เด้พี่น้องเนี่ย ถ้ามาหั่นเอาได้นี่ บอกง่ายๆก็คืออัน ปลาแซลมอนนี่มันแพง เขาเจ้า เฉือนทุกชิ้นส่วนเอามาขายนั่นนะพี่น้อง บอกง่ายๆก็คือว่า ชิ้นเล็กชิ้นน้อยของ เกล็ดมันหรือว่าหนังปลาน่ะนะ เขามาขายเนาะ เขาบ่ได้ถิ่มเด้ ปลามันแพงเนาะปลาอัน ปลายี่ห้อคือว่าน่ะ มันบ่แม่นปลาไทยเฮา ปลาไทยเฮา เยอะแยะมากมายเลยเนาะ เฮากินมาแต่น้อยตอนใหญ่มันก็เลยบ่ตื่นตาตื่นใจปลาบ้านเฮา อันนี้เฮาบ่เคยได้กิน เคยบ่เคยได้กินนะ มันเลยตื่นตาตื่นใจอืม บ่เคยได้ลิ้มรสเนาะ ก็เลยแบบว่าแปลกๆแล้วแซ่บว่าซั่นซะ แซ่บ พ่อบ้านกับแม่ก็กินก่อนแล้วเด้อจ้ะ ตัวข่อยสิแล้วหยังเนาะ ข่อยสิแล่นอาบน้ำอาบใน กับข้าวกับน้ำ ก็สิแล้ว งามงาม เอามาโซ่ซื่อๆไม่ได้กิน ไม่เบิ่งซื่อว่ามันงาม ข่อยมาไว้ผัดพริกแกง จ้ะ นั่นละ ข่อยมาโซ่ซื่อ มากระเจี๊ยบ แซ่บ กินสดแซ่บด้วยพี่น้อง มันระบายดีเด้ มากระเจี๊ยบ แซ่บครับ กินครั้งแรก ฉลอง สองร้อยซับ ต้องไปฉลองหรอก หมื่นซับแสนซับพันซับ สองร้อยนี่แหละไกลดี <laughs> ไปทาให้พันซับ ไปทาให้ แสนซับหมื่นซับคือสิบ่หอดง่าย เอาใกล้ๆนี่แหละค่ะ <laughs> มันก็สิได้กิน <laughs> อร่อย หืม ว่าไงลูกหืม มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาสวัสดีค่ะก่อนเร็วเนาะ มาทางนี้มาหาแม่ก่อน มาสวัสดีค่ะก่อนอ่ะ สวัสดีค่ะก่อน อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ป้าป้าน้านาทุกท่านน้องน้ำมนต์มารายงานตัวค่ะอัน ไปเลยด้วยจ้าพี่น้องเดี๋ยวไปเอาไห้เดี๋ยวไปเอาไห้ไม่เอาปลาไห้เนาะ ขออิ่มแล้วพี่น้อง ไปแล้วมื้อนี้นะ ขอบคุณหลายๆที่กันสำหรับการติดติดตามและรับชมแม่ดวงกินแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อแม่เด้อค่ะแม่ดวงกินแซ่บกับ มีความสุขนะคะเนาะที่มีพี่น้องเขามารับชมมารับฟังแล้วก็คอมเมนต์ไว้เนาะพี่น้องเนาะมีความสุขหลายหลายจังใดก็ขอบคุณขอบอกขอบใจทุกผู้ทุกคนที่มาให้กำลังแรงใจแม่ดวงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ